สำหรับคลิปนี้นะทุกคนเราจะ Vlog โดยใช้ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra เป็นการลองใช้กล้องทั้งหมด
Hi.
สำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะฝากติดตามช่อง Tump CK ด้วยนะคะกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเราจะลองใช้แบบ กล้องของ Samsung S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังใช้เป็นโหมด Director View นี่คือชอบโหมดนี้มาก เพราะว่ามันดีมากมันแบบเห็นกล้องหน้ากล้องหลังในขออนุญาตสลับเนี่ยแบบเนี้ยและไอ้ตรงกล้องเล็กนี่เห็นไหมเลื่อนมาตรงนี้ก็ได้ ไปข้างบนดีกว่า แต่ขยายใหญ่ไม่น่าได้ตรงกลางอุ้ยตรงกลางก็ได้ ไปอีก คือตรงไหนได้หมดเลยในโหมดของผู้กำกับหรือ Director View เราก็เลื่อนให้มันแบบอยู่ที่จุดที่เหมาะสมนะฮะก็คือ Director View อันนี้คือเป็นแบบจอเดียวแบบไว้สลับแบบเลนมาเลน อ่ามีทั้งหมดสามเลน หน้า แต่ก็จะเห็นแค่เลนแค่เราคนเดียวอันนี้คือของ Director View ที่เป็นแบบอันเดียวอันนี้มันก็คือ Director View ที่มาแบบคู่กันนะทุกคนจอแบบคู่กันส่วนฝั่งเนี้ยก็จะเปิดเลนได้เลย สลับเลน แต่ถ้าไม่อยากให้มันทำงานหนักก็กดเก็บไว้ ให้มันทำงานอยู่แค่สองเลนแบบนี้ นี่หรือสลับอ๋อสลับมันก็แค่สลับกล้องแบบนี้ เนี่ยบรรยากาศในห้อง ก็โดยการสลับกล้องแบบนี้ได้เลยอันนี้ก็ Director View ที่บอกกันแหละ มีจอเล็กๆอันนี้เนี่ยสำหรับ ไว้ถ่ายอารมณ์แบบเนี้ยถ่ายรีวิวอาหารคือดีมากเลยนะทุกคน คือไอ้หน้าเราเนี่ยจะเป็น react ของเราใช่ไหมและอีกข้างหลังเนี่ย เนี่ยเป็นอาหารอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเห็น react เห็นอะไรของเราไปโดยแบบพร้อมกันแต่ยังไม่รู้ว่าการสั่นของ Director View นี่เขาดีไหมเดี๋ยววันนี้เราลองดูนะทุกคน
Hi.
อันนี้คือโหมดวิดีโอธรรมดานะฮะทุกคน ไม่ได้เป็นแบบว่า การสั่นหรือว่าอะไรนะฮะ เอ่อไม้ที่ถือนี่ก็เป็นขาตั้งธรรมดานะฮะทุกคน แต่ว่ามันใกล้มือมาก เนี่ย ต้องถือออกไปแบบสุดแขนนะฮะทุกคน อันนี้เป็นกล้องหน้าเดี๋ยวกล้องหลังกล้องหลัง นี่กล้องหลังอันนี้เป็นวิดีโอนะทุกคนธรรมดาวิดีโอธรรมดาเขาก็มีหลายเลนส์ได้เหมือนกัน เหมือนจะซูมเสียงด้วยเราตั้งซูมเสียงไว้นะฮะทุกคนก็มีสี่เลนส์หนึ่ง ซูมสิบเท่า ซูมสามเท่า ปกติแล้วก็ ศูนย์จุดหก เท่านะฮะทุกคน อันนี้เขาซูมเสียงด้วยนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เป็นโหมดการสั่นนะทุกคน กล้องหน้าก็คือมีเลนส์เดียว อันนี้โหมดวิดีโอของเขาไม่รู้ว่าการสั่นดีแค่ไหน คือเปิดโหมด Super Steady นะฮะทุกคน และมีให้เลือกสองเลน คือมันนิ่งมากแต่ว่าความชัดน่าจะเหลือแบบ ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ อ่ะทุกคน แต่ว่าในเลน Ultra Wide แล้วก็เลน Wide นี่คือความนิ่งนะ แล้วเขาเดินเร็วๆ กล้องนี้ก็ไม่น่าจะกันสั่น น่าจะกันสั่นได้แค่กล้องหลัง แต่พอกลับมากล้องหลังก็ยังเป็นโหมด Steady อยู่ ก็ถือว่ากันสั่นได้ดีนะทุกคน
Hi.
อันนี้คือโหมดวิดีโอ Portrait นะฮะทุกคน คือมันกว้างมากเนี่ย มันเป็นเลนส์ที่แบบกว้างมากนะฮะทุกคน อารมณ์แบบอารมณ์ vlog หรอ เดี๋ยวนะ อันนี้คือห้า อันนี้คือเจ็ด ระดับที่เจ็ดนะทุกคน อันนี้มีเบลอ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นวงขนาดใหญ่ อันนี้เป็น ให้ข้างหลังเป็นสีดำ แต่ว่าการสั่นเขาไม่น่าจะดีเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้นะฮะทุกคน อันนี้เอฟเฟกต์ของโหมดวิดีโอ Portrait เนี่ย คือตัวนี้
Hi.
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินออกไปข้างนอกนะทุกคน สวมแมสไปที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกัน เราต้องไปซื้ออาหารนะฮะทุกคนอาหารเราหมดแล้ว เดี๋ยวเราลองใช้ กล้องทั้งวันนี้กันดูนะฮะทุกคน ตอนนี้กำลังลองใช้โหมด และผู้กำกับนะทุกคน เป็นแบบแนวตั้ง เออ แนวตั้งก็ดีนะ เปลี่ยนเลนส์ได้เหมือนเดิม เออ เท่านี้กำลังดีแบบมากับเพื่อนสองคนแบบ นี่นะคะทุกคนไก่ที่เราจะต้องซื้อ เป็นอกไก่ แต่วัน วันหมดอายุมันวันที่เท่าไหร่ วันหมดอายุสิบเก้า วันนี้สิบเจ็ด ได้ อ่ะ ซื้อไปทั้งหมดสามอัน เดี๋ยวดูมาม่าหน่อย เอาต้มยำละกัน ทำหล่นเหรอไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายรูปนะฮะทุกคน ตอนนี้วันนี้เดี๋ยวเรามีภารกิจต่อนะฮะ เรามีภารกิจก็คือ เราต้องไปให้อาหารปลา นี่นะทุกคน ปลากัดที่เราต้องไปให้อาหาร มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าตัวนะฮะทุกคน แต่เราชอบโหมดนี้อ่ะ คือมันเลิศ คือมันง่าย เดี๋ยวเราถ่ายรูปปลากัดให้ดูนะฮะทุกคน เป็นภาพถ่าย จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้แล้วกันเนาะ คือความสามารถในการถ่ายก็ไม่ไม่ได้แบบว่า ดีอะไรมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ เค อุ้ยตัวนี้สวยจัง ดูสิ เจ้าของเขาจะรู้ไหมว่าเราให้อาหารขนาดนี้ หนึ่งสอง สามสี่ เรียบร้อยฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้มันเยอะมาก ให้หยุดบีบฝั่งนี้ โอเคนะครับทุกคนภารกิจให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองถ่ายภาพนะทุกคนด้วย โทรศัพท์ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra เดี๋ยวเราจะลองถ่ายปลากัดดูนะคะว่าเราจะถ่ายออกมาได้สวยไหม เดี๋ยวลองไปถ่ายวิวด้วยนะทุกคน แล้วก็ถ่ายในโหมดกลางคืนด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าการถ่ายภาพของเครื่องนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะทุกคน Hi. นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราลอง ถ่ายรูปนี่ ถามว่ามันถ่ายได้ดีไหม มันก็ถ่ายได้ดีแหละ เดี๋ยวดูรูป เนี่ย แต่ว่าคือโหลมันไม่ใสไง อันนี้เป็นกล้องกล้องหลังหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะทุกคน ปลาเขาตกใจ เนี่ยเห็นปะ ซูมได้ไหม ไม่ได้ ไม่สวย เนี่ย หรือว่าต้องใช้เลนส์แบบนี้ ไม่รู้แล้วก็ทำไม่เป็น อุ้ยแต่มันดีนะ หรือถ่ายตัวอื่น นี่ เอาเลนส์ปกติ มันเป็นเพราะโหลมันไม่ใสด้วยแหละ แต่ถ้าเป็นแบบพวกวิว เดี๋ยวดูใต้ต้นไม้ตรงนี้ นี่เห็นไหม ใต้ต้นไม้นี่คือแบบ ถ่ายออกมาได้สวยนะทุกคนดูสิ ฟ้าก็ร้องด้วย เนี่ยเห็นไหมทุกคนใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย คือก็ดีนะ อันนี้คือกล้องหลังหนึ่ง ร้อยแปดล้านพิกเซล กด มาดูรูปกัน เอาอะไรมาไม่ได้ แล้วถ้าเปลี่ยน เปลี่ยนความชัดตรงนี้นะฮะทุกคน เป็นอย่างนี้ มันก็จะเลือกเลนส์ได้ อ่า อันนี้ หนึ่ง สอง เข้าไปอีก ไม่ได้เลย อันนี้เป็นคือเป็น Ultra Wide นะฮะทุกคน ปึ๊บ อ่า ไหนมาลองดูดิ อุ้ย มันก็สวยนะทุกคน ดูสิ อันนี้ถ่ายรูปวัตถุ อันนี้คือปกติ อันนี้คืออันร้อยแปดนะฮะทุกคน ร้อยแปดล้านพิกเซล มันน่าจะอยู่ที่คนถ่ายมากกว่าแหละ ซูมอะไรดี แอร์เหรอ อ่ะ เป็นแอร์ เนี่ย เอเมน นี่คือหนึ่งร้อยนะ มันก็จะเป็นบุญนิดนึง ถ้าถอยออกมาก็ประมาณนี้เลย คือเรามาดูกล้องหน้าความไวของโฟกัสนะครับ ทุกคนแบบเผื่อใครจะขายของนะฮะ นี่
Hi.
ลอง single take ดูนะฮะทุกคนมันจะจับอะไรมาให้เราได้บ้าง single take นี่นะฮะทุกคนมันก็จะประมวลผลมา single take เราเลือกไว้แค่นี้ อันนี้คือวิดีโอ อันนี้คือเป็นรูป อุ้ยรูปสวยจัง อันนี้เป็นภาพขาวดำนะทุกคน อันนี้เป็นแบบ เออ เผลอๆ อันนี้ก็สวย นี่มีหลายแบบ ถ่ายในรอบเดียวอ่ะ ได้เก้า single take นะคะทุกคน อันนี้เบลอๆส่วนอันนี้เป็นแบบสี่รูป
Hi.
ดูผลงานกัน ได้ไหม เออ สวยนะเนี่ย เออ อ่ะ อ่ะ อันหนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอเจ็ดมันก็จะเบลอแบบเวอร์ๆหน่อย มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ สตูดิโอ อ๋อ มีหลายแบบ แบบนี้ แบบนี้ อ๋อ แล้วก็แบบนี้ อันนี้เป็นแบบ portrait นะคะทุกคน อันนี้เป็นรูปที่ถ่ายได้นะทุกคน เออ หน้าชัดหลังเบลอ อันนี้เป็นที่เราถ่ายรัวๆตะกี้นะคะทุกคน ดูทรงผมอะไรก่อน แต่ว่ามันก็อยู่ที่คนใช้แหละ
Hi.
นี่นะคะทุกคน เราจะถ่ายเป็นโหมดกลางคืนตรงนี้ ดูนะ อันนี้คือภาพที่ยังไม่ได้ประมวลผลนะทุกคน แล้วนางก็จะประมวลผลนี่ จากภาพเมื่อกี้นะคะทุกคนมืดๆ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่คือโหมดกลางคืนของเขาคือดีมาก บอกเลย แต่ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเกิดแบบมันร้อนนะทุกคนมันก็จะไม่ทำงาน ขอดูกล้องหน้าหน่อย อ่ะ ดูซิ อ่ะ ดูที่มันทำงานยังไง อ่ะ อ่ากล้องหน้าก็ได้ประมาณหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้มันมืดมากเลยนะทุกคน ยิ่งเป็นเลนส์หลักนะทุกคนยิ่งแบบสว่างขึ้นได้แบบง่ายมาก อันนี้คือเลนส์หลักนะ อ่าเดี๋ยวดูเลนส์หลัก อันนี้คือปกติ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายกลางคืน อ่าแล้วเราดูความเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็จะประมวลผลนะทุกคน ให้ได้เป็นภาพนี้ อ่า ตรงนี้น่าจะได้ ปุ๊บ อันนี้น่าจะไม่เบลอนะ นี่คือก่อนประมวลผลนะทุกคน ทีนี้พอมันประมวลผลเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ไงทุกคน อันนี้คือมีไฟส่องลงมาที่หน้านะทุกคน แต่ถ้าเป็นเนี่ย ซูมปุ๊บ คือมืดเลย คือไม่เห็นเลย แต่ถ้าเป็นเลนส์หลักเนี่ย มันจะยังสว่างอยู่นะทุกคน แต่พอเป็นเลนส์สองเลนเนี่ย เลนส์ ultra wide กับเลนส์แบบซูมอ่ะ เป็นวุ้นเลยนะทุกคนใช้ไม่ได้เลย แต่กล้องหน้ากล้องหน้าก็ยังแบบ ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวลองกลับ พอเป็นกล้องหน้าปุ๊บมันก็ยังพอโอเคไง เพราะมันมีแสง แต่พอเราไปที่ไม่มีแสงปุ๊บ ไม่เห็นเลยนะ อันนี้เป็นโหมดวิดีโอในส่วนของ Director View นะฮะ โหมดผู้กำกับนะทุกคน อันนี้คือวิดีโอ Portrait กล้องหลังนะทุกคน ถามว่าได้ไหมมันได้อยู่นะ อันนี้คือในที่มืดนะ นี่คือมืดเลย แต่ก็คงมี noise อยู่ พอกล้องหน้าของวิดีโอ Portrait เนี่ย ไม่เห็นนะ ต้องเดินไปหาไฟนะ ต้องมีไฟหนึ่ง ระบบพอตรง Portrait คือไม่ทำงานแล้ว อันนี้คือวิดีโอธรรมดา เดี๋ยวไปตรงที่แสงน้อยเมื่อกี้ดู ก็ไม่เห็นหรอกแล้วว่า เนี่ย ไม่ได้ตาย กล้องหลังเลนตัวนี้ อ่ะ อันนี้คือเลนซูม สิบ เอ็กซ์ เลน สิบ เอ็กซ์ เมื่อกี้ อันนี้ สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ก็พอเห็นอยู่นะ แต่พอมาปกติ พอเลนปกตินี่จะค่อนข้างสว่างที่สุด โหมดกลางคืนคือถ่ายรูปดีมาก ถ่ายรูปดี ถ่ายรูปดี แต่ว่ากล้องวิดีโออะไรต่างๆ ต้อง ต้องการแสงอยู่
Hi.
เดี๋ยวเราจะลองใช้ Samsung S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะทุกคน ถ่ายภาพของกินดูนะฮะ ว่าจะได้ประมาณไหน นี่นะคะทุกคน พอเราจะถ่ายอาหารใช่ไหม มันก็จะมีกรอบนะฮะให้เราเลือกถ่ายอาหาร ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองถ่ายก่อน แต่ว่าถ้าใช้โหมดธรรมดา นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้เราใช้ Samsung S ยี่สิบเอ็ด Ultra ถ่ายรูปอาหารไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวทีนี้เราจะใช้ Huawei เนี่ย ถ่ายรูปอาหารนะทุกคน นี่นะคะทุกคนของ Huawei เราว่า Huawei ถ่ายอาหารได้ดีกว่านะคะทุกคน ทุกคนวันนี้ก็เป็น Vlog หนึ่งวันนะทุกคน โดยที่เราทำกิจกรรมต่างๆและได้ซื้อของเข้าบ้านนะทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ที่กดติดตามช่องนี้ก็ฝากกดด้วยนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปหน้านะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วรอดูว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรกันต่อนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปนะทุกคน บาย